โอเค เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกันดูนะครับว่า ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค ขยับมาหน่อย ตึ๊บ โอเค น่าจะได้เห็น โอเค ลองกดเปิดดูนะครับ ปึ้ง ก็ โอเค รอมันแป๊บนึงนะฮะ อ่า มาแล้ว เอ่อ อันนี้มันให้เราเลือกภาษานะครับ แล้วก็ เลือกภาษาอังกฤษนะฮะ
To use English for the main language, press the return key.
เดี๋ยวหาภาษาอังกฤษก่อน อืม อ๋อ โอเค อันนี้แหละนะครับ ก็ เน็กไป
Drücken Sie den Zeilenschalter.
To use English for the main language, press the return key.
อ๋อ เอ่อ เมื่อกี้ที่มัน ไม่ไปเพราะว่าผมไปไปกดไปแค่แตะมันเนี่ยฮะ แตะแตะ แตะแตะเนี้ย มัน มัน มันไม่ได้อะ มันต้องแบบ มันต้องถ่ายน้ำหนักไปนิดนึงนะฮะ มันถึงจะไปไปได้ อ่ะ อันนี้ให้เราเลือก อ่า โอเค ประเทศนะครับ อ๋อ เลือกโซน
O S ten includes a built-in screen reader called VoiceOver.
ไม่มีอ่ะ
If you know how to use VoiceOver, press Command F five now to turn it on and set up your Mac.
โอเค เราเลือก ไทยซะละ โอเค
If you would like to learn how to use VoiceOver to set up your Mac, press the Escape key.
นี่ไทย โอเค โอเค แล้วก็เลือก Wi-Fi นะครับ โอเค มันก็ถามว่าให้เราเอ่อ transfer ข้อมูลจากอันไหนหรือเปล่า อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ไม่มีฮะ ก็ continue ต่อ โอเค เอ่อ มันให้เราใส่ตัว อืม cloud ให้ใส่ iCloud อืม เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังแล้วกัน นะฮะ โอเค อ่ะ ใส่เลยก็ได้ อืม ตึ๊ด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  คีย์บอร์ดมันก็ไม่ได้ใช้ยากนะ อืม ก็ allow โอเค อ่านจบละ agree ปึ้ง ตึ้ง อ่า มันให้ใส่ account โอเค ใส่ account ดีกว่า ปึ๊บ โอเค โอเค อืม อืม ก็รอแป๊บนึงนะมันกำลัง สร้าง Account ให้ใหม่ โอเค เรียบร้อย ครับ อืม อันนี้ เอ่อ เดี๋ยวค่อยสร้างก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ตึง โอเค continue โอเค continue อ่ะ โอเค อีกนิดนึงนะครับ ใกล้จะได้ใช้แล้ว มันมีแสงที่คีย์บอร์ดป่าวะอ๋อ โอเค อ๋อ ผมรู้แล้ว เอ่อ ไอไอตัวเก่าๆเนี่ยแสงมันจะมีออก เอ่อ ออกมาข้างๆของปุ่มอะฮะ แต่อันนี้เนี่ยแบบแสงมัน มัน มัน มันสว่างมาจากตัวตัวอักษรของมันนะฮะ อ่า โอเค ก็มันก็กำลังบูตอะไรของมันนะฮะ รอมันแป๊บนึงให้มัน สงบจิตสงบใจก่อนนะฮะ น่าจะใช้ได้แล้ว ลองดู อืม โอเค ก็มันก็มีเขาก็มีโปรแกรมมาให้ เยอะเลยอะฮะ อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ Safari ดีกว่า โอเค ไหนดีวะ อืม อ๋อ อันนี้มันมีของเก่าอยู่แล้ว เข้า Google ก็ได้ ก็อืม อันนี้มันมันเป็นแค่เบราว์เซอร์ฮะมันก็ก็ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าฮะแต่เดี๋ยวอาจจะต้องลองรันโปรแกรม จริงๆดูฮะเช่นพวกเอ่อ Photoshop หรือไม่ก็โปรแกรมพวก เอ่อ Unity ก็ได้หรือว่า Xcode อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอโหลดก่อนนะครับโอเค ก็ โดยรวมแล้วมันก็ ก็ก็ ก็สวยดีฮะ เนี่ยฮะมันก็โอเคฮะ แล้วก็เบาด้วยเนี่ย ส่วนปุ่มคีย์บอร์ดเมื่อกี้ที่ถ้าที่ลองกดกดดูมันก็ก็ไม่ได้กดยากนะฮะ ก็ก็ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกดยากอะไรฮะ นี่ฮะก็ก็กดได้ แต่นี่มันมันจะมีตรงส่วนของของตัวเอ่อ touchpad ตรงเนี้ยของใหม่ของมันนิดหน่อยครับว่าเวลาถ้าเป็นเมื่อก่อนเราอาจจะแบบแค่แค่แตะเนี้ยฮะ แค่ เดี๋ยววางก่อน อ่ะหนัก อ่ะแค่แตะแค่แตะแค่นี้ฮะ แตะแล้วมันก็จะแบบ เหมือนกับเราคลิกนะฮะลองดู แต่ถ้าเป็นในตัว new ไอตัว touchpad อันใหม่เนี่ย เราแตะมันก็ไม่ไปอ่ะมันต้องมันต้องแบบ กดไปนิดนึงเงี้ยฮะเออมันถึงจะแบบเหมือนกับเราคลิกแล้วก็ไปอย่างเงี้ยฮะโอเค เนี่ยก็ก็อืม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะ ก็เข้าเว็บได้ได้เร็วดี ไอเว็บมันมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกฮะมันมีปัญหาพวกโปรแกรมหนักๆนะแต่ถ้าเกมนี่ก็ตัดไปได้เลยฮะมันคงคงคงเล่นไม่ได้เล่นใน iPad แล้วกัน นะฮะอืม เนี่ย ก็โอ้ยเร็วเร็วกว่าไอตัว MacBook Air เครื่องเก่าของผมอีก <laughs> โอเคแหละเนาะ โอเค ก็ครับ แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกคลิปนึงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะลองลงพวกโปรแกรมที่เออมันทำงานหนักๆนะครับอย่างเช่น Unity หรือไม่ก็เราอาจจะลองทดสอบพวก Xcode เอาไว้เขียนแอปพลิเคชันพวกนี้ดูนะครับแล้วก็อาจจะมีพวก test พวกเอ่อ Android ด้วยก็ได้นะฮะโอเค ปึ้ง เนี่ยฮะ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดใหม่สิ จะมาไหม โอเค เนี่ยฮะ ก็เอ่อตอนปิดแล้วเปิดขึ้นมาเนี่ย ไอตัว ที่แรกคิดว่าไอตัวนี้มันมันจะแบบเหมือนกับมันจะเคยเผยอมา แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ย มัน เอ่อ มันก็ไม่ได้แบบ ติดแบบติดยกขึ้นมาตามมือเราฮะ มันก็เปิดได้ตามปกติ เนี่ยฮะ อืมแต่ก็ทำมาออกมาโอเคนะ ครับ โอเค ครับ ขอบคุณครับ